มาดูกันว่าใครจะได้ความเร็วแบบไหน
อ๋อเอาแล้วไงหนูได้ช้างมันหอยทาก
ย่าได้เร็ว ผมได้ปานกลาง และเรากำลังจะได้กินบะหมี่พริงเกิลแสนอร่อย
ฉันอยากกินเร็วๆจังแต่ขยับตัวเร็วกว่านี้ไม่ได้ โอ้ไม่
ฉันทำได้ โอ้ย่าไม่ต้องพูดเยอะดีกว่า ดูแลเรียนรู้ไว้การกินอย่างรวดเร็ว ต้องคีบบะหมี่ขึ้นมาทั้งหมดในครั้งเดียว และจากนั้นก็กิน จากนั้นก็ล้างคอด้วยน้ำซุปแสนอร่อย ย่าฮะหนวดของย่าให้ลงมาด้วยฮะ โอ้ ยังมีบะหมี่ให้กินอีกด้วย โอ้ นั่นมันเสียงอะไรเนี่ย โอ้ ผมเห็นด้วย เธอกินช้ามากๆเลย เราต้องรอเธออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย
โอ้กฎก็คือกฎนะ ฉันจะค่อยๆกินบะหมี่ทีละเส้น ดูสิ ฉันกำลังจะคีบมันเข้าปากแล้ว
โอ้ย น่าเบื่อจังเลยอะ นี่คุณย่าอย่าหลับ
โอ้ทำไมทุกคนถึงหลับล่ะ ตื่นสิ ได้เวลาของ challenge ต่อไปแล้ว
โอ้ ในที่สุด อยากรู้จังเลยว่าครั้งนี้พวกเราจะได้อะไร
หนูได้ความเร็วแบบปกติ
ย่าไม่ชอบทำอะไรช้าๆเลย ส่วนฉันได้เร็วมาก แล้วเราจะได้กินอะไร
โอ้เย่พวกเราได้กินอมยิ้มแต่มันประหลาดมาก แล้วรสชาติล่ะ อร่อยจัง
ย่ากำลังจะชิมมันเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงช้าขนาดนั้นน่ะ แค่หยิบมันขึ้นมาแล้วก็กิน โอ้ อร่อยเกินบรรยาย โอ้ ฉันคิดว่าฉันกินอมยิ้มเพลินจนกลืนแมลงสาบเข้าไปด้วย เออน่าขยะแขยง ออกไป โอ้ ทำไมเธอถึงมองย่าแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้มีแมลงสาบอยู่บนหัวคุณย่า โอ้ อะไรนะ
ฮะใช่แล้วว่าเธอตลกมาก ในขณะเดียวกันฉันต้องการวิธีที่จะกินอมยิ้มอย่างรวดเร็ว
Bingo!
จริงด้วย ฉันแค่ต้องทุบมันด้วยค้อน โอ้สุดยอดไปเลย bye bye แมลงสาบออกไปจากโต๊ะแล้วฉันจะกินอมยิ้มได้ แถมยังได้กินอย่างรวดเร็วด้วย อร่อยจัง
มันยังอยู่บนหัวย่าหรือเปล่า มาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้ได้อะไรกัน
ฉันได้เร็วที่สุด
และย่าได้ช้าอีกแล้ว ฉันโชคดีมาก ฉันได้กินอาหารเช้า ซีเรียลแบบความเร็วแบบปกติ
โอ้คุณย่า แต่ช่างเถอะ ไม่มีใครหยุดฉันได้จากการขมบอาหารเช้าของฉันอย่างรวดเร็ว อ๋อแล้วทำไมต้องผสมกับนมก่อนล่ะ เพราะยังไงทุกอย่างก็ผสมอยู่ในท้องอยู่ดี
โอ้ยนั่นเลอะเทอะมาก
แต่ฉันชอบนะ และก็ตามด้วยนม
โอ้มันเจ็บนะ
อ๋อคุณย่าขอโทษค่ะ โอ้ใช่ทุกคนรู้อะไรไหมมันอร่อยมากเลย
และตอนนี้ก็จะได้กินเหมือนกัน โอ้ว้าวคุณย่าทำให้ฝาบินช้าๆได้อีกด้วยอะ โอ้แถมยังตกลงในอาหารเช้าของฉัน โอ้แต่ว่ามันหยุดการกินซีเรียลไม่ได้หรอก โอ้ได้เวลากินแล้ว โอ้ใช่ โอ้ฉันกินหมดเกลี้ยงแล้ว คุณย่ายังไม่เริ่มสักที จิลเธอคิดเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหม มากินกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ละอายใจบ้างเลย พวกเธอไม่เหลือให้ย่าแม้แต่ชิ้นเดียว
เย้ ฉันได้เร็วอีกแล้ว
ความเร็วของย่าปานกลาง โอ้ส่วนฉันได้ช้าแต่ยังไงฉันก็จะกิน โอ้ว้าวไอศครีม
ไม่ว่ายังไงเราก็สามารถมีความสุขกับไอศครีมได้ ต่อให้ต้องกินเร็วก็ตาม โอ้ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉัน โอ้เจ้า โอ้ยหนาวจังเลยอะ
โอ้น่าสงสาร เราต้องวัดอุณหภูมิกันก่อน โอ้ย่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เราต้องวอร์มร่างกายของหลานด่วนจิ๋ว ผ้าอุ่นๆและถุงน้ำร้อนยังไม่พอต้องมีชาร้อนๆ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้สีดีขึ้นเยอะ
โอ้ยดีขึ้นแล้วค่ะคุณย่าขอบคุณมาก มันช่วยได้จริงๆค่ะ
แล้วใครจะช่วยฉันบ้างอะในตอนนี้มันละลายหมดแล้วดูสิ
เอาล่ะมาดูกัน วันนี้เป็นวันของฉันจริงๆ
โอ้ย่าก็อยากได้เร็วบ้างส่วนฉันได้ช้าอีกแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไรโอ้ ชีสเหม็นๆเนอะ มันกินยากมากยิ่งกินช้าๆยิ่งไปกันใหญ่อะ โอ้ใช่แล้วชีสดูแย่มาก ย่าไม่อยากลองเลย
โอ้หวังว่ารสชาติจะไม่ยากเหมือนกินนะ จริงด้วยฉันรู้วิธีกินมันให้เร็วที่สุด เราแค่ต้องทำก็คือละลายมัน
เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
ฉันจะละลายชีส เรียบร้อย ฉันสามารถดื่มของเหม็นๆได้เร็วกว่าการกินแน่นอน
เออฉันไม่อยากเอามันเข้าปากเลย มันน่าขยะแขยง เออ น่าขยะแขยง เออแย่
ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี โอ้ยังน่าขยะแขยงอีกดี เออพอแล้ว
โอ้เก่งมากจ้ะ ส่วนย่าคิดว่าย่าจะชิมแบบนักชิมชีสจริงๆเราแค่ต้องตักมันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ ชิมด้วยอุปกรณ์พิเศษ โอ้ ไม่อยากกินจริงๆ โอ้ รู้อะไรมั้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเหมือนย่าจะชอบด้วยซ้ำ แต่ไม่ละ ย่าเปลี่ยนใจแล้ว ตอนนี้ย่าปวดท้องมาก ใช่ มันแย่มากเลย แต่ ฉันทำได้
ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวเราทำได้ ยูฮู เฮ้เธอกำลังทำอะไรนะ อย่าจิ้มนะอย่า
โอ้พอได้แล้วได้เวลาดูการ์ด
ฉันได้กินแบบช้าๆ
ความเร็วปานกลางเหมาะกับย่ามาก ฉันได้กินเร็วที่สุด และเมื่อเป็นเรื่องของไก่ KFC ฉันคือคนแรกเสมอ โอ้แถมไก่ยังมาพร้อมกับซอสมะเขือเทศด้วยโอ้ใช่แล้วตอนนี้ฉันราดซอสมะเขือเทศให้ทั่วขาไก่เลย จากนั้นก็จะกินไก่แสนอร่อย โอ้ใช่เขย่าเขย่าเขย่า ฮะ เยี่ยมมาก แล้วก็เอากระดูกออกไปด้วย อร่อยมากเลย โอ้หมดแล้วเหรอไม่ทันสังเกตแล้วมันน้อยขนาดนี้ แล้วกองที่เหลือนี่มันคืออะไร เอากระดูกไปทิ้งเดี๋ยวนี้นะ อยากกินไก่ไม่อร่อยตอนมีของสกปรกวางอยู่ใกล้ๆนะ ใช่แล้ว มาลองกัน
That's delicious.
โอ้มันอร่อยมาก
เอาล่ะ จะได้กินแล้ว
โอ้หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอ้บ๊อบบี้อยากเข้าใจเธอแล้ว คุณย่าทำไมเราไม่มาขโมยไก่จากจิวกันล่ะ เธอไม่สังเกตเห็นมันอย่างแน่นอน โอ้ นั่นเป็นความคิดที่เยี่ยมมาก
อะไร ไก่ของฉันอยู่ที่ไหน
Why?
นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่ชอบกินช้าๆเลย ในรอบแรกหนูอยากทุกคนทำไข่ให้กินหน่อยค่ะ มันคืออาหารเช้าที่หนูชอบ ง่ายมาก ฉันทำได้อยู่แล้วล่ะ
วิทยาศาสตร์จะช่วยปู่ได้ ปู่ได้เรียนรู้วิธีทำซอสมะเขือเทศมาแล้ว
Okay.
อะไรก็ได้สำหรับน้องสาวล่ะ งั้นเริ่มจากการวางแม่พิมพ์บนกระทะก่อน เป็นรูปหน้ากระต่ายน่ารัก ใช่แล้วแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปด้วย และจากนั้น เราต้องแยกไข่ขาวและก็ไข่แดงออกจากกัน แต่ว่ามันแตกแล้วแต่ไม่เป็นไร แล้วก็ใช้ปลาในการแยกไง ตาจะเป็นไข่แดง และใบหน้าเป็นไข่ขาว มันต้องออกมาดีมากแน่ๆคุณปู่คิดว่าไงคะ หนูว่ามันน่ารักมากเลย เจ๋ง งั้นปู่ต้องรีบทำแล้ว หนูบอกแล้วว่าอย่าใส่แว่นแบบนั้น ปู่ล้มทุกทีเลย ปู่ทำทุกอย่างได้เพื่อวิทยาศาสตร์นะได้เวลาทดสอบรังสีขยายไข่แล้วล่ะ
Oh no!
ดูเหมือนไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าเล็กลงต่างหาก แถมตลกด้วย ไม่ใช่เรื่องตลกนะ มีบางอย่างผิดพลาด แต่ไม่ต้องห่วง ปู่จะทำมันอีกครั้ง มันได้ผลแน่นอน ดูสิ เป็นไงล่ะ มันได้ผล มันไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ล่ะ นั่นก็หมายถึงว่าไข่ของปู่มันมหัศจรรย์มากเลยล่ะ ใช่แล้วได้เวลาตอกไข่ใส่กระทะ เห็นนี่ไหมล่ะ มันวิเศษมากเลย
Okay.
วิทยาศาสตร์ของปู่มันไร้สาระค่ะ นี่ต่างหากศาสตร์ของจริง ฉันทำบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเพื่อวิกกี้ละตอกไข่ลงไปบนแม่พิมพ์แบบพิเศษ และจากนั้นก็จุ่มแม่พิมพ์ลงไปในน้ำร้อนเลย ขณะที่ไข่กำลังสุก จะทำแซนด์วิชล่ะ ก่อนอื่นเราต้องบดอะโวคาโด และจากนั้นก็มาทาบนขนมปัง ใช่แล้วล่ะ ทาลงไปเลย แล้วก็เอาไข่ที่ได้มาตกแต่ง ดูสิ ดูเหมือนกระต่ายกำลังนั่งอยู่บนสวนหญ้าเลย มันไม่น่ารักเหรอ ฉันชอบกระต่ายของฉันมากกว่านะ มันตาโตน่ารักมากเลย ส่วนปู่สร้างไข่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดละ วิกกี้ไม่เคยกินอะไรแบบนี้แน่นอน แล้วก็เพิ่มซอสมะเขือเทศที่ปู่ทำไว้ตอนแรกไว้ด้วย เอาล่ะวิกกี้ได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้ว น่ากินทุกจานเลยค่ะ หนูจะลองกระต่ายน้อยของพี่สาวก่อน น่ารักจังเลย
แต่รสชาติก็วิเศษ โอ้พี่สาวดีใจ อ๋อและของเชฟคืออะไรเนี่ยน่าสนใจจังเป็นกระต่ายอีกแล้ว ใช่แล้วมันกำลังนั่งอยู่บนหญ้าละ งั้นมาลองกันดีกว่า อร่อยไหม ใช่แล้วไข่นะแต่หนูเกลียดอะโวคาโดอยากคายมันเดี๋ยวนี้เลยได้ไงกัน แล้วนี่คืออะไรคะคุณปู่ไข่ยักษ์งั้นเหรอไม่อะหนูไม่อยากกินของทดลองแบบนี้ ดังนั้นผู้ชนะในรอบนี้ก็คือพี่สาวล่ะขอบคุณสำหรับไข่แสนอร่อยโนเย่ฉันชนะละ ฉันรู้อยู่แล้วว่าวิกกี้ชอบกระต่าย หรือช่างเถอะฉันชนะ ในรอบที่สองหนูอยากให้ทุกคนทำเครื่องดื่ม ฉันรู้สูตรเด็ดหลายสูตรเลยเป็นแบบทดสอบที่น่าสนใจจัง
เครื่องดื่มงั้นเหรอง่ายมาก ปู่คุ้นเคยกับของเหลวทุกประเภทเลยล่ะ ก่อนอื่นเราทำอมยิ้มแท่งกัน เริ่มจากการเทน้ำหวานลงไป แล้วก็จุ่มไม้ลงไปด้วย จากนั้นก็โรยด้วยน้ำตาล แล้วก็รอเท่านั้นเอง เหลือแค่ต้องตั้งเวลาแล้วล่ะอมยิ้มจะได้ในไม่ช้า
ใช่แล้วปู่หลับไปจริงๆล่ะ ก็ดีนะจะได้บ่นน้อยลงนะ ส่วนฉันจะผสมสตรอเบอรี่และก็ สไปรท์ด้วย และน้ำแข็งสำหรับทำเครื่องดื่ม จากนั้นก็ปั่นในเครื่องปั่นให้ละเอียด ยังไม่หมดนะนี่แค่ขั้นแรกเท่านั้น ใส่ลงไปในแก้วสวยๆเลย ใช่แล้วต่อไปก็มะม่วง ผสมกับสไปรท์แล้วก็น้ำแข็งอีกครั้ง จากนั้นก็เทเป็นชั้นที่สองในแก้วใบใหญ่นี้ แต่นี่ยังไม่หมดนะ ต่อไปฉันใช้บลูเบอรี่ที่ฉันชอบ นี่จะเป็นขั้นสุดท้ายของเครื่องดื่มของฉัน โอ้สวยจังเลยอ่ะ ใช่แล้วมันเจ๋งมากเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ฝาล่ะ และหลอดเก๋ๆนี่แหละเครื่องดื่มหรูหราที่แท้จริง
โอ้ดูเหมือนจะพร้อมแล้วล่ะ อมยิ้มออกมายอดเยี่ยมมาก ดูสิมันเหมือนคริสตัลเลย
โอ้ใช่แล้วเจ๋งจัง
แต่นี่ยังไม่หมดนะ ตอนนี้ปู่จะใช้แก้วจุ่มลงไปในน้ำตาลสีๆล่ะ จากนั้นเราก็ใส่อมยิ้มลงไปในแก้ว แล้วก็เติมน้ำแข็งแล้วก็สไปรท์ลงไปด้วย ออกมาน่ากินสุดๆเลยใช่ไหมแถมยังสวยงามด้วย จิวแล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ
หนูเพิ่งนึกไอเดียดีๆออกได้นะ ในเครื่องดื่มของฉันจะผสมของโปรดที่สุดของวิกกี้ลงไปด้วย เริ่มจากขนมสกิทเทิล ฉันยังอดใจที่จะกินไม่ไหวเลยนะเนี่ยมันอร่อยมากจริงๆเติมลงไปในตู้ปลาให้เหมือนก้อนหินเลยจากนั้นก็ปาน้ำแข็งและเยลลี่ด้วยแฟนต้าสีฟ้า มันคือส่วนผสมหลักดูสิเหมือนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลยล่ะ วิกกี้ต้องชอบแน่ๆเพราะเธอชอบปลานะ โอ้เครื่องดื่มเจ๋งจังเลยอ่ะ หนูจะลองเครื่องดื่มท้องทะเลนี่ก่อน มันสวยมาก พี่รักเธอน้องสาว เชฟก็ทำเต็มที่เหมือนกัน อร่อยเกินบรรยาย ฉันดีใจ ปู่คะหนูไม่ได้คาดหวังว่าเครื่องดื่มของคุณปู่จะสวยขนาดนี้เลยเริ่มจากตรงไหนดีนะ สีแดงแล้วกัน เจ๋งจังเลยไม่ใช่แค่เครื่องดื่มเท่านั้น แต่ยังมีอมยิ้มอีกด้วยล่ะ มันอร่อยมากๆเลยคุณปู่ ในรอบนี้ปู่ชนะ ปู่ได้ยินไหมปู่ชนะแล้วค่ะ
ฉันเหรอ จริงอะเย้ ขอบคุณนะหลานรักปู่รู้แล้วว่าเธอต้องชอบอมยิ้มของปู่
ในรอบที่3ทำสลัดที่ไม่ธรรมดาให้หนูหน่อยนะคะ สลัดงั้นเหรอ ง่ายมาก ได้เลยน้องสาว
ปู่ไม่เคยทำสลัดแต่ว่าง่ายๆละมั้ง สาวๆคิดกันไปก่อนนะ ปู่จะเริ่มทำแล้วล่ะ ปู่มีแผนดีๆด้วย ทุกคนรู้ดีว่ามีอะไรอร่อยไปกว่าผักสดๆที่เก็บมาจากสวนแล้วล่ะ แล้วทำไมไม่ทำสวนในนี้ล่ะ อย่างเช่นสวนผักสลัดไง เพื่อจะทำแบบนั้น เราแค่ต้องใส่เมล็ดลงไปในกระถาง แบบนี้เลย จากนั้นก็รดน้ำด้วย มันคือเมล็ดจากห้องทดลอง ใช้เวลาเติบโตไม่นานแน่นอน
ปู่คะน้ำท่วมแล้วค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรนะ มันก็แค่น้ำ แต่ดูนี่สิ ผักสลัดนี่โตเร็วมากเลย ปู่คิดว่านี่คือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงล่ะ จากนั้นเรามาเริ่มทำสลัดกันเลย
จริงๆเลย ปู่นี่ไม่รู้วิธีจัดการกับผักซะเลย
ทำไมล่ะ มันก็มีอะไรซับซ้อนนี่ ปู่ได้ยินมาว่า ใครๆก็ชอบแครกเกอร์ในสลัดทั้งนั้นแหละ เพราะงั้นปู่จะเพิ่มขนมปังกรอบลงไปด้วย ใส่ถั่วแล้วก็ซอสมะเขือเทศ
มันดูไม่น่ากินสักนิดเลย
ทำไมล่ะ ปู่เพิ่งสร้างบ้านที่อุดมสมบูรณ์แบบให้ไดโนเสาร์ตัวนี้นะ มันมีทั้งหญ้าและก็หินด้วย ทุกอย่างที่เธอต้องการและมันอร่อยมากด้วยล่ะ
หนูคิดว่ามาชนะสลัดจานไหนไม่ได้ทั้งนั้นล่ะ นี่แหละโอกาสของหนู ก่อนอื่นเราต้องรวบรวมผักแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆเลย ซึ่งมันง่ายมากๆเห็นไหม เจ๋งมากเลยฉันเก่งมาก
สุดยอด
และสลัดธรรมดาธรรมดาก็น่าเบื่อเกินไปนะ และนี่คือสลัดที่ทำในสไตล์ศิลปะสมัยใหม่ที่ฉันชอบทำ เชฟดูสิชอบไหม ไม่ล่ะ ฉันชอบสลัดของตัวเองมากกว่า ขั้นแรกต้องทาซอสที่จาน นี่แหละมันคือวิธีพื้นฐานนะ จากนั้นเอาขนมปังดำไปบดให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ต่อไปก็เทเศษขนมปังลงบนซอสเลย จากนั้นก็ตามด้วยผัก ฉันปลูกมันไว้กับมือเลยนะ มันเพิ่งงอกเมื่อกี้นี่เอง เหมือนเพิ่งงอกจากซอสเลยล่ะ ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่ไม่ธรรมดามาก วิกกี้ เอาล่ะ ได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้ว ทุกจานดูไม่ธรรมดามากเลยอะหนูจะเริ่มจากคุณปู่มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาด้วยเจ๋งจัง อยากรู้จังว่าทำมาจากอะไรนะ งั้นมาลองกัน
Stop it!
สงสัยจังรสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้ มันเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตล่ะ นอกจากนั้นยังอร่อยเกินบรรยายเลย แล้วหินนี่ล่ะ เอ้ย แย่มาก หนูไม่ชอบถั่วนะ โอ้ปู่ไม่รู้ โอ้พี่สาว ไม่เสียแรงที่เธอไปเรียนโรงเรียนศิลปะมา ตอนนี้เธอสามารถวาดผักได้ด้วยล่ะ ฉันพยายามเพื่อเธอเลยน้อง โอ้ว้าวสวนสลัดของเชฟดูเจ๋งสุดๆเลย เอาล่ะได้เวลาลอง ช้อนของฉันอยู่ที่ไหนนะ นี่ไง เอ้ยไม่อะที่นี่มีแต่ผักอะ หนูเกลียดมัน อะไร เธอยังเด็กเกินไปนะ พี่สาวยินดีด้วยนะเธอชนะแล้ว หนูชอบสลัดของพี่มากที่สุดเลย
Mmm, yummy.
เย้ วันนี้ฉันโชคดีจริงๆเลย ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเชฟตัวจริงเลยล่ะ